หมุนกับเหล็กนะครับสิบห้าวินาทีดูซิว่าตัวไหนยังจะรอดอยู่ รายการแลบขี้โม้ กับรายการแลบขี้โม้ วันนี้นะครับสกู๊ปในวันนี้เราจะมาทดสอบดอกไขควงกันห้าชนิดแต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบดอกไขควงกันนะครับซึ่งเราจะต้องไปทำความรู้จักกับดอกไขควงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ซึ่งใช้กับพวกสว่านนะครับหรือว่าไขควงกระแทกนะครับตามรูปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูดอกไขควงก่อนว่าดอกไขควงเนี่ยเป็นยังไงมั่ง รูปที่ให้มาทั้งหมดนี้ครับตามรูปนะครับดอกไขควงก็จะมีฟิลิปนะครับ PH พี แซด ส่วนใหญ่แล้วนะครับบ้านเรานะครับก็จะใช้ดอกไขควงชนิด PH นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาโฟกัสตรง PH ให้ดูผ่านๆกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนี่ครับ ดอก PH นะครับมันย่อมาจากคำว่าฟิลิปนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบในรูปนี้ครับปุ๊บ มันจะไม่ได้แบบกากบาททั้งหมดนะครับมันจะมีส่วนโค้งนะครับส่วนโค้งในช่วงกากบาทนะครับทำให้มันมีแรงขันในการเพิ่ม torque เข้าไปทำให้หัวรูดยากขึ้นแล้วก็เพิ่มแรงบิดของสกรูเข้าไปได้นะครับซึ่งนิยมใช้ในงานก่อสร้างหรือว่าใช้ในงานต่อเติมหรือว่าใช้กับเครื่องมือ power tool ต่างๆนะครับก็จะนิยมใช้ดอกฟิลิปนะครับซึ่งไอตัวฟิลิปเนี้ยคนที่คิดนะครับชื่อเฮนรี่เอฟฟิลิปนี่ครับคนนี้ครับ เป็นคนคิดนั่นเองครับก็เลยทำให้ดอกไขควงนั้นชื่อว่าดอกฟิลิปนะครับ <laughs> ไม่ใช่หลอดไฟนะครับณวันนี้นะครับหัวไขควงชนิดฟิลิปนะครับก็ยังมีบริษัทที่ถือลิขสิทธิ์ฟิลิปแต่ว่าลิขสิทธิ์นั้นหมดอายุแล้วนะครับชื่อว่า Phillips Screw Company นะครับตรงนี้นะครับก็ยังผลิตน็อตที่เป็นหัวแบบ PH หรือว่าฟิลิปอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนขนาดของดอกฟิลิปนะครับตามลักษณะต่างๆนะครับจะมีตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ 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 นะครับเบอร์ ศูนย์ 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 เบอร์ ศูนย์ ศูนย์ เบอร์ ศูนย์ เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม หรือว่าเบอร์ สี่ นะครับแต่ที่เรานิยมใช้กันมากที่สุดสำหรับ power tool หรือว่าเครื่องมือไฟฟ้านะครับหรือว่าไขควงต่างๆแล้วก็จะใช้เบอร์ หนึ่ง สอง และสามนะครับถ้าท่านถามว่าเบอร์ ศูนย์ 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 เนี่ยมันใช้กับอะไรเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูครับ นี่ครับใช้กับ iPhone นะครับพวกโทรศัพท์ต่างๆโทรศัพท์มือถือซึ่งนับได้ว่าไอตัวดอกฟิลิปเนี่ยครับเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกทีเดียวเรากลับมาดูที่ตัวหนึ่ง สอง สามนะครับเบอร์หนึ่ง สอง สามที่เราใช้ใน Power Tool นะครับผมได้ขึ้นตารางมาให้ดู คร่าวๆนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ยใช้กับน็อตประเภทไหนเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับเบอร์หนึ่งนะครับดูตามภาพเลยนะครับก็จะใช้อยู่น็อตที่ สิบเอ็ดทับหกสิบสี่ จนถึง สิบห้าทับหกสิบสี่ ครับส่วนเบอร์สองครับเบอร์สองนี้จะเป็นเบอร์ที่นิยมมากที่สุดสำหรับดอกไขควงนะครับก็จะใช้เบอร์หนึ่งทับสี่ไปจนถึง ยี่สิบห้าทับหกสิบสี่ นะครับส่วนเบอร์สามนะครับก็จะใช้ เจ็ดทับสิบหก ไปจนถึง หนึ่งทับสอง นะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านดอกไขควงก็มีเบอร์ด้วยไม่ใช่ดอกไขควงอย่างเดียวมีเบอร์หนึ่ง สองและสามนะครับวันนี้ทั้งหมดเราเอาดอกไขควงชนิด พี เอช สอง นะครับมาทดสอบกันหมดเลยตัวแรกนะครับดอกไขควงที่จะเอามาทดสอบกันประชันกันในวันนี้ก็คือตัวนี้ครับ Vessel เป็นดอกไขควง พี เอช สอง นะครับผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Make in Japan แท้ๆเลยมีชื่อเสียงในด้านการทำไขควงบริษัทเขาทำไขควงอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวที่สองครับขวัญใจมหาชนครับ makita ครับผมจริงๆ makita มีหลายรุ่นนะครับมีรุ่นตั้งแต่ถูกจนแพงวันนี้เราเอารุ่นถูกสุดของเขามาให้ท่านรับชมกันครับสำหรับบอสนะครับก็เอารุ่นเคลือบทองมานะครับชื่อรุ่นก็ตามนี้ครับผม Bosch พี เอช สอง นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นไม่แพงมากนะครับอยู่ในรุ่นถูกพอสมควรเลยตัวนี้ Milwaukee ครับเป็น พี เอช สอง นะครับแต่ว่า Milwaukee ที่เราจะนำมาทดสอบในวันนี้คือมีความยาวมากกว่าดอกชนิดอื่นนะครับส่วนดอกตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ดอกจีนครับผมรู้สึกจะยี่ห้อไนท์นะครับสำหรับดอกไขควงในวันนี้นะครับทุกชนิดเป็นแบบมีแม่เหล็กอยู่ในตัวทุกตัวเลยนะครับเราจะให้แขกรับเชิญของเรานะครับทั้งห้าท่านนะครับเจาะน็อตห้าตัวนะครับซึ่งเป็นน็อตสแตนเลสนะครับเราจะใช้ไขควงกระแทกนะครับในการขันเข้าไปเอาจนให้มันแบบสุดๆนะครับดูสิว่าน็อตห้าตัวต่อหนึ่งดอกไขควง จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับทดสอบแบบแรกนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับเราจะทดสอบการใช้งานในรูปแบบการใช้งานจริงนะครับก็คือเราจะขันตัวสกรูเข้าไปนะครับห้าครั้งแบบโหดๆเลยนะครับ อ๋อ ด่านที่สองนะครับนำมาหมุนกับเหล็กนะครับสิบห้าวินาทีดูซิว่าตัวไหนยังจะรอดอยู่นะครับโดยใช้หัวดอกใหม่ทั้งหมดนะครับผมแต่ละด่านเราจะใช้หัวดอกใหม่นะครับรับชมเลยครับสำหรับการทดสอบแบบที่สองนะครับเราจะทดสอบการทนความร้อนของดอกไขควงนะครับโดยจะใช้ดอกไขควงนะครับจับกับสว่านแท่งนะครับค้างไว้สิบห้าวินาทีนะครับให้เกิดความร้อนสูงสุดนะครับในแต่ละดอก โอ้โห โหดมากเลยครับท่านผู้ชม สุดท้ายแล้วนะครับในวันนี้นะครับด่านสุดท้ายที่เราจะทดสอบกันก็คือ เราจะใช้ประแจนะครับขันจนให้ดอกไขควงแตกถ้าน็อตไม่แตกก็ดอกไขควงแตกแล้วครับงานนี้ไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบบที่สามนะครับเราจะใช้การทดสอบแบบการรับแรงบิดสูงสุดนะครับซึ่งเราได้นำตัววัด torque นะครับที่เป็นนิวตันเมตรนะครับติดมาด้วย หลังจากที่เราทดสอบกันไปแล้วการเจาะในครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือทดสอบการใช้งานจริงที่เราขันไปห้าครั้งนะครับผลปรากฏว่านะบอชหักในครั้งที่สี่นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ในคลิปเลยแล้วก็ ตัวไนท์นะครับหัวจะรูดนะครับในครั้งที่สี่ซึ่งเราเอามาขันในครั้งที่ห้าก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับส่วนทั้งอีกสามตัวที่เหลือนะครับ Makita Milwaukee และ Vessel นะครับก็รอดนะครับไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าจะมีข้อสังเกตอยู่จุดหนึ่งก็คือตัว Makita และตัว Milwaukee นะครับก็จะมีรอย scratch อะไรเงี้ยนิดหน่อยแล้วก็ตัว Vessel จะดูสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมจึงให้คะแนน Vessel สูงที่สุดในการทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ ส่วนการทดสอบครั้งที่สองนะฮะเราจะทดสอบด้วยโจทย์ที่ว่าการทนทานความร้อนนะครับซึ่งเราจะกดแช่จากสว่านแท่นเนี่ยในน้ำหนักเท่าๆกันไปสิบห้าวินาทีผลปรากฏว่าดอกไขควงยี่ห้อไนท์นะครับละลายก่อนเลยนะครับก็คือแบบมันละลายด้วยความร้อนไปก่อนเพื่อนเลยอันดับสองก็ที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือตัวหัวของ Milwaukee นะครับหัวของ Milwaukee ก็ละลายเป็นอันดับสองเช่นกันครับซึ่งเอามาขันไม่ได้แล้วนะครับในความร้อนส่วน Bosch Makita และ Vessel นะครับก็ละลาย นิดเดียวครับไปเป็นตามลำดับขั้นตามรูปเลยนะครับ ส่วนการทดสอบครั้งที่สามนะครับคือการวัดแรงบิดสูงสุดนะครับของดอกไขควงนะครับผลปรากฏว่าตัวไนท์นะครับได้ สิบสองจุดเก้า นิวตันเมตรนะครับ ตัว Bosch นะครับได้ สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตันเมตรนะครับตัว Makita นะครับรับได้ สิบสี่จุดหก นิวตันเมตรนะครับ ตัว Milwaukee นะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิวตันเมตรและสุดท้ายครับ Vessel ตัว Vessel นี่เราขันที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนกันครับผลปรากฏว่าตัวดอกไขควงก็ยังไม่หักแต่ว่าหัวน็อตที่เป็นสแตนเลสนะครับรูดไปซะก่อนนะครับเราจึงสรุปให้คะแนนตามลำดับดังนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากเราทดสอบกันไปสามด่านสำหรับดอกไขควงทั้งห้าแล้วนะครับโอ้โหสมบุกสมบันกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะขึ้นราคานะครับไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็วิธีแพ็คขายนะครับว่าแพ็คขายยังไงบางตัวอาจจะไม่ได้ขายแบบตัวเดียวนะครับตามนี้เลยครับ โอเคครับหลังจากที่ทดสอบไปก็ทุกท่านก็คงจะมีในใจแล้วนะครับผมคงไปตัดสินแทนทุกท่านไม่ได้นะครับทุกท่านก็อาจจะต้องตัดสินใจเองว่าจะเลือกซื้อแบบไหนอันไหนเป็นข้อดีอันไหนเป็นข้อด้อยของแต่ละตัวนะครับก็ราคาก็มีส่วนในการตัดสินใจแล้วก็คุณภาพนะครับผมโอเคครับเทปนี้ก็มาจนถึงสุดทางแล้วฮะสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนะครับก็กดกระดิ่งและ Subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน iTOOLMART และ Lab ขี้โม้นะครับขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับติดตามกันใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับและ Subscribe นะครับ